สาม ตำแหน่งในการสวดมนต์ การอธิษฐานเริ่มต้นด้วยการยกมือขึ้นที่ไหล่หรือติ่งหูราวกับว่าคนเราสัญญากับพระเจ้าว่า เขาได้ทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างไว้เพื่อพระองค์ผู้ทรงฤทธานุภาพ และจะอธิษฐานด้วยสมาธิอย่างเต็มที่เมื่อเข้าไปสวดมนต์แล้ว ไม่สามารถพูดคุยกินมองไปรอบๆได้ ตำแหน่งแรกคือการยืน ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความเคารพความพร้อมและความเอาใจใส่ ต่อพระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพ ในตำแหน่งนี้การอ่านบทแรกของอัลกุรอานซูเราะห์ เอ แอล เอฟ เอ ที ไอ เอช เอ เป็นสิ่งจำเป็นเนื่องจากถือเป็นสาระสำคัญของอัลกุรอานทั้งหมดมากจนหากใครลืมอ่านคำอธิษฐานของเขาไม่ถูกต้อง ผมขอแปลและอธิบายให้ท่านฟังโดยสังเขป ฉันปกป้องพระเจ้าจากกับดักของมารต้องสาป ในพระนามของพระเจ้าผู้มีพระคุณสูงสุด ผู้มีพระคุณสูงสุด จงสรรเสริญอัลลอฮ์ผู้ทรงเป็นเจ้าแห่งโลกทั้งปวง ดังนั้นเราจึงรับทราบว่าการสรรเสริญทั้งหมดเกิดจากพระเจ้าผู้สร้าง ผู้ให้ผู้ค้ำจุนผู้พิทักษ์ และผู้ดูแลสิ่งทรงสร้างทั้งหมดของพระองค์ เรายอมรับว่ามีผู้สร้างเพียงคนเดียว และทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลคือการสร้างของพระองค์ดังนั้น การทรงสร้างจึงขึ้นอยู่กับผู้สร้างผู้สร้างดังกล่าว ต้องมีอำนาจเด็ดขาด พระองค์ทรงมีฤทธานุภาพเบ็ดเสร็จเด็ดขาด แต่พระองค์ทรงเมตตา ผู้มีพระคุณสูงสุดผู้ทรงเมตตาที่สุด เจ้าแห่งวันพิพากษา พระองค์ทรงเมตตาแต่ยังยุติธรรม และยุติธรรมนั่นคือเหตุผลที่พระองค์ทรงแจ้งเราแล้วว่าชีวิตนี้ไม่ถาวรและวันหนึ่งเราต้องตาย และยืนอยู่ต่อหน้าพระองค์ เพื่อให้เรื่องราวว่า เราอาศัยอยู่ในโลกนี้อย่างไร ดังนั้นจึงเป็นเครื่องเตือนใจให้เราเป็นผู้รับใช้ที่เชื่อฟังพระเจ้าและเป็นสมาชิกที่มีประสิทธิผลของสังคม ด้วยเหตุนี้เราจึงขอความช่วยเหลือจากพระองค์ เพราะพระองค์ทรงเป็นผู้สร้างของเรา และมีเพียงผู้สร้างเท่านั้นที่รู้จักการสร้างของพระองค์ดีที่สุด เรานมัสการพระองค์ผู้เดียว และเราขอความช่วยเหลือจากพระองค์ผู้เดียว นำทางเราบนเส้นทางตรง เส้นทางตรงคือสิ่งที่นำไปสู่ความพอพระทัยของพระเจ้า และความสุขของพระองค์คือการรับรองสวรรค์ เส้นทางของผู้ที่ได้รับพระคุณความพอใจของท่าน เราเชื่อว่าพระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพทรงส่งผู้เผยพระวจนะ และผู้ส่งสารมานำทางเราและรู้จักพระผู้สร้างของเราดังนั้น ผู้ที่ฟังข่าวสารและเชื่อฟังพระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพพระพรของพระองค์จึงเกิดขึ้นกับพวกเขา ดังนั้นเราจึงขอให้พระองค์ทำให้เราเป็นเหมือนคนเหล่านั้น ไม่ใช่เส้นทางของบรรดาผู้ที่นำพระพิโรธมาสู่ตัวพวกเขาเองหรือของบรรดาผู้ที่หลงผิด บรรดาผู้ที่ฟังข่าวสารและปฏิเสธ หรือเปลี่ยนแปลงข่าวสาร หรือฆ่าผู้เผยพระวจนะพวกเขาเผชิญหน้ากับพระพิโรธของพระเจ้าและยังคงหลงผิดเราทูลขอพระเจ้าไม่ให้เราเป็นเหมือนพวกเขา หลังจากบทนี้เราอ่านข้ออื่นๆแล้วย้ายไปที่ตำแหน่งที่สอง ตำแหน่งที่สองคือการโค้งคำนับในตำแหน่งนี้ชาวมุสลิมตอนต่อพระพักตร์พระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพยอมรับความยิ่งใหญ่ของพระองค์และยอมจำนนอน้ำพระทัยของพระองค์ ตำแหน่งที่สามคือการกราบคนที่ใกล้ชิดที่สุดมาหาพระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพ ในคำอธิษฐานของพวกเขามันหมายถึงการยอมจำนนอย่างสมบูรณ์หมดหนทางและความอ่อนน้อมถ่อมตนตำแหน่งนี้ทำซ้ำสองครั้งในทุกหน่วย เป็นเครื่องเตือนใจที่ดีว่าเมื่อเราต้องการความช่วยเหลือมีเพียงพระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพเท่านั้นที่ช่วยได้ ดังนั้นเราต้องหันไปหาพระองค์เสมอในทุกความต้องการพระองค์จะไม่ทิ้งเราไว้ตามลำพัง พระองค์ทรงช่วยเราแม้ไม่ได้ขอเช่นตอนที่เราอยู่ในครรภ์มารดาเราอ่อนแอเปราะบาง และทำอะไรไม่ถูกพ่อแม่ดูแลเราเมื่อเราต้องการสิ่งนั้นมากที่สุดมันเตือนเราถึงความโปรดปรานของพระเจ้า ดังนั้นเราต้องจำไว้ว่าพ่อแม่ของเราจะโตขึ้น พวกเขาจะอ่อนแอและต้องการเราเราต้องมีหน้าที่กับพวกเขาและดูแลพวกเขาเหมือนที่พวกเขาทำในศาสนาอิสลามไม่มีแนวคิดเรื่องบ้านคนชราเรามีความภาคภูมิใจในการปฏิบัติหน้าที่ต่อพ่อแม่และผู้ปกครองของเรา สิ่งสำคัญที่สุดคือนี่เป็นตำแหน่งทั่วไปในหมู่ศาสดาพยากรณ์หลายคนขณะสวดอ้อนวอน หน่วยการสวดอ้อนวอนเริ่มต้นด้วยคำสัญญาตามด้วยความเคารพการยอมจำนนและความอ่อนน้อมถ่อมตนการสวดมนต์หนึ่งหน่วยแทบจะไม่ใช้เวลา สองถึงสาม นาที การสวดมนต์ครั้งที่หนึ่งมีสองหน่วยดังนั้นเราจึงทำซ้ำสามตำแหน่งนี้สองครั้ง การละหมาดครั้งที่สอง สาม และห้ามีสี่หน่วยดังนั้นเราจึงทำซ้ำตำแหน่งเหล่านี้สี่ครั้งและไม่เกิน สิบถึงสิบสอง นาที การสวดมนต์ครั้งที่สี่มีสามหน่วย ดังนั้นเราจึงทำซ้ำสามตำแหน่งนี้สามครั้งซึ่งแทบจะไม่ใช้เวลา เจ็ดถึงเก้า นาที เราใช้เวลานมัสการพระเจ้าผู้ทรงถึงฐานุภานุเพียง ห้าสิบถึงห้าสิบห้า นาที ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั้งกลางวันและกลางคืน หากต้องการฟังการเรียกร้องให้ละหมาดหรือฟังบทแรกของอัลกุรอานหรือหากต้องการทราบหลักฐาน ห้าประการของศาสนาอิสลามหรือหากต้องการทราบขั้นตอนการชำระล้างโปรดคลิกปุ่มย้อนกลับหรือกดหน้าแรกเพื่อกลับไปยังหน้าหลัก